เครื่องนี้เกิดมาเพื่อทำงานกับ AMD Ryzen Threadripper 5975WX ครับ 200,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับ จาก iHAVECPU ครับ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ย หลายๆคนอาจจะมองเห็นว่า iHAVECPU ประกอบคอมเนี่ยนะ เล่นเกมบ้าง ซึ่งจริงๆ แล้วผมต้องบอกว่าผมเนี่ยประกอบเนี่ยทุกงบประมาณ สังเกตดูว่าผมอาจจะไลฟ์สดเครื่องละ 8,900 ก็ได้ที่เป็น AMD Ryzen ตัว 4600G Ryzen 5 400G อะไรประมาณนั้น อันนั้นคือตัวเบาสุด 8,990 แต่ว่าวันนี้นะครับเป็นคิวของเครื่องที่เขาเรียกว่า Workstation นั่นเองนะครับ เนี่ยเขาเรียกว่า Workstation ต้องบอกว่ามันเป็นเครื่องที่ออกแบบมาเนี่ยสำหรับทำงานโดยเฉพาะ แล้วก็เล่นเกมบ้างนิดหน่อย ต้องบอกก่อนว่าลูกค้าเนี่ยเอาไปทำงานจนพวกแบบ interior design หรือว่าการออกแบบภายในการ render อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ย CPU ที่ต้องใช้การ render เนี่ยมันต้องมีความไวพอสมควรนะครับ มันต้องมีความไว มันต้องมีความแรงพอสมควร ดังนั้นเนี่ยเราต้องอธิบายตรงนี้ก่อนว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความแรงของ CPU เนี่ยจะเป็นตัวกำหนด เพราะว่ายิ่งการทำงานแบบการ render หรือการอะไรพวกนี้จะอาศัยจำนวน core และ thread เยอะๆ ซึ่งมันจะไม่เหมือนการเล่นเกมนะครับ การเล่นเกมเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของ core และ thread เนี่ยมันต้องเยอะ 8 core 16 thread ก็เพียงพอแล้วหรืออะไรประมาณนี้นะครับ กิกะเฮิรตซ์จะสูงไอ้พวกนี้คือกิกะเฮิรตซ์จะไม่สูง แต่ว่าอาศัยจำนวนแทนก็คือ core และ thread ที่สูงนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้จะเป็น AMD ที่เป็น AMD Ryzen Threadripper Pro นะครับเป็น 5975WX ซึ่งต้องบอกก่อนว่า 5975WX เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยมันจะมี 7000 ซีรีส์ออกมาแล้วนะครับแต่ว่า 5975WX เนี่ยมันยังคงใช้งานได้ดีตามปกติอยู่นั่นเอง ซึ่งลูกค้าบอกว่าเอ้ยไม่ต้องการไป 7000 ซีรีส์เพราะ 7000 ซีรีส์ถ้าจะเอา core และ thread เท่ากันมันจะแพงกว่านี้เยอะนั่นเองนะนี่คือ CPU ที่เป็น AMD Ryzen Threadripper Pro 5975WX ราคารวมทั้งสิ้นทั้งหมดเครื่องนี้นะ 244,000 ซึ่งเอาตรงๆแล้วเคสมันเป็นสไตล์แบบเครื่องที่ออกแบบมาเพื่อการทำงาน และใช้ sink ลมระบายความร้อน อันนี้จะไม่ได้ใช้ชุดน้ำใช้ sink ลมนะครับแต่ว่าลอง test อะไรปกติ TDP ปกติความเร็วอยู่ในเกียร์ที่ปกติด้วย sink จาก Noctua ดังนั้นเนี่ยเรามาดูกันครับว่าข้างในนั้นจะมีอะไรบ้าง หัวใจของมันคือ CPU Central Processing Unit แน่นอนถ้าคุณเอาไปเล่นเกมมันจะไม่ work เพราะว่ามันไม่ใช่ดีเกินไป แต่ว่ามันคนละแบบกันมากกว่า เล่นเกมกว่าต้องการรถมารถสปอร์ตนะครับรถแรงๆอะไรเงี้ยกิกะเฮิรตซ์สูงๆ core และ thread ต้องเยอะแค่เยอะอย่างเช่น 788 X 3D พวกนั้นก็เพียงพอแล้วสำหรับการเล่นเกม แต่ว่าในมุมการทำงานนั้น อย่างที่ผมอธิบายไปว่ามันต้องเน้นที่จำนวน core และ thread และ CPU ตัวนี้มีถึง 32 core นะครับนี่คือ AMD Ryzen Threadripper Pro นะครับ 32 core 64 thread ก็คือเป็นตัวรองท็อป เพราะว่าตัวท็อปสุดของเขาคือ 5995WX ที่จะเป็น 64 core 128 นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะอยู่ที่ 32 core 64 thread ปุ๊บ speed อยู่ที่ 4.5 GHz Max Boost ก็คือจะอยู่ใน 5,000 ซีรีส์นะครับ อยู่ใน 5 ซีรีส์เสร็จปุ๊บเนี่ย อีกอันหนึ่งที่เราพูดถึงก็คือ cache นะครับหน่วยความจำ cache ที่ให้มากับตัว CPU ตัวนี้อยู่ที่ 144 เมกดังนั้นนี่คือ CPU ที่เป็นตัวเดียวตัวเดียวเนี่ยย้ำรอบหนึ่งนี่คือ Threadripper 5000 Series ยังแรงอยู่แล้วนะยังแรงอยู่แล้วมันดี7,000 Series มันก็ตอนนี้มันไม่ได้ต่างอะไรมากมายนะ7,000 Series มันจะต่างว่าตัวท็อปเนอะปะเพราะว่าถ้าเป็นตัวท็อปก็พวก 7995 อะไรพวกนี้7980 พวกนี้ที่จะมี 64 core 128 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ7995 ก็จะมี 9692 นะครับแต่ว่าอันนี้คือ 32 64 ก็เยอะมากแล้วนะครับในตระกูล Threadripper Pro ตัวนี้นั่นเองนะครับ 5975WX ครับ 32 core 64 thread ครับ Turbo 4.5 GHz พร้อมกับ Cache 144 เมกคราวนี้ในต่อมานะครับในส่วนของ Motherboard นะครับ Motherboard เนี่ยมันจะเป็นตัวนี้ครับมันคือ ASUS Pro WS ครับ WRX80E SAGE SE WiFi เอาตรงๆแล้วตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปนะเป็นตัวท็อปของตัว ASUS เช่นเดียวกันนะครับมันตัว Pro WS WS คือ Workstation นะครับจุดเด่นคือมันใส่อะไรได้เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตัว Triple M.2 ที่เป็นใส่ M.2 ได้ 3 ตัวอันดับแรกนะครับแล้วก็มันจะมีพอร์ต LAN 10 กิกถึง 2 พอร์ตนะครับพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังคือครบค่าจ่ายไฟคือเยอะ และมี heat sink อยู่ข้างในตรงนี้ ถ้าสังเกตดูว่ามันจะมีพอร์ต LAN ถึง 2 จุดครับรองรับ Wireless รองรับ Wi-Fi 6 ครับแล้วก็รองรับ Bluetooth 5.2 ประมาณนั้น Audio Feature ก็จะมี ALC ตัว 4080 ที่เป็น 7.1 Surround นั่นเอง CPU ก็ support ตรงนี้นะครับ Memory เนี่ย support ได้สูงสุดถึง2 TB นั่นเองครับ เห็นปะ Storage 3 ตัวอะไรอย่างนี้ พอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังก็ถือว่าครบนะครับ USB Super Speed 10 เห็นไหม3พอร์ต Flash BIOS ได้ Wi-Fi 6 มี Crazy Mod มี BIOS ที่เป็นตัว Flashback กลับไป Super Speed 10 1 ช่อง แล้วก็ USB Gen 2 ที่เป็น Type C เนี่ย 1 ช่อง Gen 2 X2 อีก 1 ช่องนะครับ Super Speed 10 อีก 4 ช่องโหพอร์ตเชื่อมต่อเยอะมาก แล้วก็ระบบเสียงที่เป็น 7.1 ขึ้นมานะครับ โอเคมันนี่คือ motherboard อีกตัวหนึ่งก็คือ ASUS Pro WS WRX 80E SAGE WiFi นั่นเอง ในส่วนของ Memory ครับนี่เป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่าใส่แรมแล้วรู้สึกว่ามันเต็ม max นี่คือการรันแรมบนระบบที่เรียกได้ว่า Octa Channel Octa Channel เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อคุณใส่แรมครบ 8 แถว แล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ผมใช้แรมแบบ Octa Channel จะไม่เห็นแรมนะ เพราะว่า sink ลมมันจะบังนะครับ นี่คือแรมจาก Corsair Vengeance LPX 16 กิกแล้วยัดไป 8 แถว นี่มองไม่เห็นหรอก ยัดไป 8 แถว คือต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนในระดับ mainstream ทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะเคยเห็น Dual Channel เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่จริงๆแล้วเนี่ยในสมัยก่อน ถ้าย้อนกลับไปในสมัยก่อนใน Intel เนี่ยมันจะมี Triple Channel บน Socket 1366 แล้วก็จะมี Quad Channel บน Socket 2011 แต่ตอนเนี้ยในปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเป็นไปถึง Octa Channel แต่ Octa Channel เนี่ยจะสงวนสิทธิ์ไว้เฉพาะในเมนบอร์ดที่เป็น TR4 TR5 หรือ TR6 SP6 อะไรพวกนั้นก็คือในระดับ Workstation เนี่ยจะรองรับแรมระบบ Octa Channel เอาพูดง่ายๆคือแรม8 Channel นั่นแหละนะครับ ถ้าแรม2 Channel Dual แรม4 Channel จะเป็น Quad Channel แต่ถ้า Octa Channel คือแรม8 Channel 6 Channel จะไม่มีนั่นเองนะครับ เห็นไหมนี่คือใส่แรมลงไปทั้งหมด 128 GB DDR4 ภาษา2,000 MHz จาก Corsair Vengeance LPX นั่นเองนะครับ ระบบระบายความร้อนจะเป็น Heat Sink จาก Noctua นะครับ Heat Sink ลมนะง่ายๆเลย Noctua ตัว NHU14S TR4 SP3 ก็คือออกแบบมาให้ตัวหน้าสัมผัสของมันนั้นนะสามารถรับกับตัว Threadripper คือถ้ารองรับ TR4 เมื่อไหร่ Heat Sink เนี่ยมันต้องออกแบบมาสำหรับรองรับ TR4 เพราะว่า Surface หรือว่าพื้นผิวของอีตัว CPU บ้าบอคอแตกตัวนี้มันจะใหญ่มาก มันจะใหญ่มากๆ มันใหญ่ประมาณนี้เลยนะครับดังนั้นเนี่ยตัวแป้นหรือว่าตัว surface ของมันเนี่ยต้องคุม CPU ทั้งหมด เพราะสุดท้ายแล้วถ้าเราเอา sink ของ AM5 มาใส่ sink ของ LGA 1700 มาใส่ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ครับ แต่มันเหลือเหลือนี่คือมันไม่นาบหมด มันจะไม่นาบ CPU หมด ดังนั้นเนี่ย heat sink ที่ดีคือต้องนาบ ต้อง cover เรียกว่า cover CPU ให้หมดยกตัวอย่างตรงนี้สามารถ cover หมดนะครับ ด้วย heat pipe 6เส้น แล้วเป็นโครเมียมหมดแล้ว แล้วก็เป็นพัดลม Noctua แบบคู่เป็น dual ตรงนี้ การวางพัดลมแบบนี้มันจำเป็นต้องวางแบบนี้เพราะ layout ของตัว CPU เนี่ยมันเป็นแนวนอน จะเป็นไปตามแนวนี้ ผมไม่สามารถวางแนวตั้งได้นะครับ ต้องแจ้งก่อนแนวเราต้องวางแนวนี้ก็เป็นเรื่องปกติของตัวนี้อยู่แล้วนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับก็จะเป็น Noctua นะครับ6ช่อง NH-U14S TR4 SP3 ซึ่งเป็น6 heat pipe ครับพัดลมคู่ 140 มม 2 ตัว พัดลมมันจะเกยออกมาเป็นพัดลมคู่ 140 มม การ์ดจอจะเป็น RTX 4080 Super Expert ตรงนี้ มันจะแฝงด้วยความเรียบง่าย เอาจริงๆแล้วบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันร้อนหรือเปล่ามันไม่ร้อนนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันคือพัดลมคู่นะครับเป็น MSI ครับตัวหายากเหมือนกันนะ GeForce RTX 4080 Super ที่เป็นตัว Expert เอาจริงๆแล้วตัวนี้ผมเพิ่งประกอบเครื่องแรกๆเลยมั้งเพราะว่ามันเป็นตัวที่ออกแบบมาให้เงียบ และเป็นพัดลมแบบดีไซน์แบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับบางคนอาจจะมองว่ามันเหมือนถ้าเรามองจากใต้ล่างมันอาจจะเหมือนแบบที่ขูดมะละกออะไรมาแต่จริงๆแล้วมันสวยนะตัว Expert นะครับก็คือว่ามันจะเป็นตัวพรีเมียมก็คือเหนือกว่า Gaming Z นะครับก็คืออยู่ในเกรดเดียวกับผู้แบบ Suprim X นั่นแหละนะครับแต่ว่าอันนี้คือตัว Expert ก็คือจะเป็นการดีไซน์ที่สวยเหมือนกันนั่นเองนะครับแล้วก็ด้วยความที่มันใช้ sink ลมเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมายนะครับก็จะมีการเพิ่มเติมอย่างเช่นตัวพัดลมเนี่ยเป็น MF A15 เพิ่มเข้าไปอีกหนึ่งตัวเพราะสุดท้ายแล้วตัวนี้เดิมๆแล้วไม่มีแค่1ตัวดังนั้นเนี่ยพัดลมตัวนี้จะเป็นขนาด A15 คือ 150 มิลนะเนี่ยสังเกตดู 150 มิลแต่มันสามารถใส่บน 140 มิลได้ เพราะว่ากรอบมันจะบาง พูดง่ายๆคือกรอบของตัวพัดลมเนี่ยมันจะบาง มันจะเป็นวงกลมใช่ป่ะ กรอบบางนะครับ ก็คือจะเป็นตัว NFA 15 สังเกตดูว่ามันจะค่อนข้างบางมาเพราะว่าปกติเราจะมีหูออกมาใช่ไหมแต่นี่ไม่มีหู คือมันจะค้ำเข้าไปในช่องวงกลมของพัดลมเลยนั่นเองครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของ power supply ก็หายห่วงนะครับ จะเป็น Enermax Revolution ตัว DFX 1200นะครับ ตัวเนี้ยก็สบายนะครับ1,200 วัตต์ครับ 80 plus Gold ตรงนี้จาก Enermax ตัว Revolution DFX ตรงนี้ที่เป็น RGB นั่นเองนะครับ Storage ครับเป็น Samsung 990 Pro นะครับขนาด2 TB นั่นเองครับเคสเป็น John Bo i400 TG เป็น Temper Glass ตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นเครื่องหนึ่งที่ออกแบบมาให้เป็นแบบคล้ายๆความเรียบง่ายความมินิมอลจัดๆเลยเห็นปะมินิมอลนะ ตัวนี้เป็นงานอลูมิเนียม ตัวนี้แกะได้เห็นไหมตัวนี้เป็นแบบ cover ตรงนี้ การดีไซน์คือเรียบเรียบหรูมาก โอ้เป็นแม่เหล็กด้วยครับ เห็นปะเป็นแม่เหล็กตรงนี้ ตรงนี้เป็น tempered glass ปิดครับ ข้างหน้านี่ power supply วางหน้านะ ข้างหน้าจะเรียบๆอย่างนี้ใช่ปะเรียบหรูนะครับ ก็เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่น่าสนใจในงบประมาณที่ 244,000 บาทครับ มันคือ Ryzen Threadripper Pro 5975WX ตัวรองท็อป 32 Core 64 Thread เพราะว่าแรม64 กิกที่เป็น 8 Channel หรือว่า Octa Channel การ์ดจอ 4080 Super 244,000 จาก iHAVECPU ทำได้สบายนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้า iHAVE ทำเครื่อง 240,000 Workstation อย่างนี้ได้ครับ 8 9,000 10,000 20,000 ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ ดูผมแล้วซื้อผมด้วยแล้ว iHAVECPU นั้นรองรับการประกอบทุกสายงานทุกราคาทุกประเภทสั่งมาเถอะแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม